สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ หลังปีใหม่พี่น้อง มาเบิ่งความแรงนะครับ ขึ้นเนินสูงๆ ครับ ของฟูโซนะครับ นี่ ขึ้นกันสั้นๆ ท่าสั้นๆ นะครับพี่น้องครับ 240 เทอร์โบนะครับ หัวปลาดุกของบ่าวอุ้ยนะครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยโอกี้นะครับ สวัสดีไปยังทีมงานรถดำสู่คู่สู่คนนะครับ สวัสดีไปยังโชเฟอร์ ผู้เพิ่นจัดหนักจัดเต็มให้ทีมงานนะครับ ลอกไฮ่นานะครับพี่น้องครับ เอาเมกานะครับ เมกา ส่งมานะครับ ขึ้นท่าสั้นๆ นี่ เบิ่งพี่น้อง เอาพี่ล็อกนะครับ ล็อก 195 นะครับ 210 นะครับ เมกา เอาคิวพี่ล็อกนะครับ ปู่ร้อยการช่าง 195 ครับ เอา สปีดขึ้นมาครับ โอ้ จัดเต็มกล่องพี่น้อง โอ้โห โห บ่ลั่นเนาะครับ นี่ท่าสั้นๆ เลยพี่น้องนะครับ แล่นขึ้นทางลาดยางนะครับ โอ้โห รถแมคโครเพิ่นก็อยู่พุ้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางล่างเนาะครับเนาะ รอๆ ครับ สวัสดีครับผม <laughs> ลงไปข้างล่างครับ บ่าวอุ้ยนะครับ รถบ่แรงขึ้นบ่ได้พี่น้องนี่ ท่านี่สั้นอยู่นะครับ ขึ้นถนนใหญ่นะครับ สูงครับ สูง ถือว่าสั้นพอสมควรนะครับ อ้าว โรบอคอปครับ น่าจะเป็น 210 นะครับ เครื่องน่าจะเป็นคอมมอนเรลนะพี่น้อง ฟังเสียง เบิ่งเพิ่นสิขึ้นท่าสั้นๆ นะครับ เพิ่นสิลั่นบ่ อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะครับ รอๆ กันเลยทีเดียวพี่น้อง เอา โอ้โห แม่ สุดยอดเลยพี่น้อง สั้นครับ สั้น บ่ธรรมดาครับ ถ้ารถบ่แรงจริงนะ น่าจะขึ้นบ่ได้นะครับ เรารอครับ อ้าว เดี๋ยวรอชมพี่ล็อกนะครับ เต็มแล้วออกมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันเบิ่งเพิ่นสิขึ้นไหวบ่นะครับ 195 น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าขึ้นเนินนี่เป็นระยะแค่สั้นๆ นะครับ แต่ว่าสูงนะครับ น่าจะขึ้นปืดหนึ่งก็คือไหวนะครับ เพราะว่าบ่มีหนืดนะครับ สายจวด เนิบๆ ครับ เนิบๆ ไปแบบนิ่มๆ เอาส่งครับส่ง โอ้โห โอ้บ่แรงจริงนี่ขึ้นบ่ได้พี่น้อง ขึ้นถนนใหญ่นะครับถนนลาดยางโอ้ คันไกลกว่านี้นี่ บ่รอดแน่นอนนะครับ โอ้โห กู อ่ะ210ครับเมกาเสี่ยหมี รอจัดเต็มนะครับ แจ๋ว 195นะครับ พี่ล็อก เสี่ยเด็ด อาจจะเป็นเครื่องคอมมอนเรล210นะครับอีซูซุ โรโบคอป เพิ่นเขียนว่าเสี่ยเด็ดนะครับ อาจารย์เด็ด ดินด่วน สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ <laughs> เอารอพี่น้อง ทีมงาน อาจารย์เด็ดดินด่วนนะครับ เสี่ยเด็ด มื้อนี้อยู่กับค่ายโกเบลโก้นะครับ น่าจะเป็นมักไฟนะครับ มักไฟหัวคอปเตอร์นะครับ 120 ทีมงานเฮาก็มีแล่นนำกันห้าคันนะครับ ใส่เครื่องยนต์อีซูซุนะครับพี่น้องครับ สำหรับมักไฟนะครับ ปั๊มน่าจะเป็น K3V นะครับ รุ่นนี้ถือว่า แรงระเบิดเถิดเทิงแล้วพี่น้อง สำหรับมักไฟนะครับ ต้นตำรับ เร็วทะลุนรก <laughs> สำหรับรุ่นมักไฟนะครับ ระบบไฟฟ้าเต็มนะครับ ปุ้งกี๋น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 นะครับ โอ้ คือสีเป็นใหญ่ๆ นะครับ ตักใส่พีล็อกนะครับ โอ้ย โอ้โห จัดเต็มครับ นี่ เป็นงานเหมาหรืองานเที่ยวเนาะนี่ คือใส่หลายแท้ หลายก็ไหวนะครับ สำหรับพีล็อก ล็อกไม่มีวันตาย <laughs> นี่ ถึงจะแก่แต่ก็เก๋าครับ สำหรับพีล็อก 195 ครับ สบายสบายครับ 240 นะครับ สำหรับ ฟูโซนะครับ หัวปลาดุก เอาถึงคิวแล้วครับ เป็นงานเหมานะครับ 1000 เที่ยวเลยพี่น้องนี่ คันบ่เต็มก็คือเพิ่มนะครับ 240 เหยียบที่ เนี่ยเป็นงานลอกนานะครับพี่น้อง นี่เพิ่นลอกมาได้หลายแล้วล่ะ สวัสดีไปยังโชเฟอร์นะครับ เสี่ยหมู เป็นโชเฟอร์จัดให้ทีมงานนะครับมื้อนี้ มักไฟ 120 เร็วทะลุนรกนะครับ สำหรับมักไฟพี่น้อง มักไฟซุปเปอร์ ตักใส่เมกานะครับ เสี่ยหมู เสี่ยหมี <laughs> เสี่ยหมีนะครับ มีซึ่งเสี่ยหมู เสี่ยหมีครับมื้อนี้ เป็น 210 นะครับ ฝีมือก็ถือว่าโอเคนะครับ การลอกนา วันนี้ก็อยู่กับมักไฟนะครับ มาอยู่ใต้ร่ม อยากกวนจักหน่อยละครับเว้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี่ผมมายืนผิดหม่องแล้วนะครับ รอๆ เลยพี่น้อง แฝดสี่ครับ เพิ่นเขียนติดสติกเกอร์ไว้ FVZ นะครับ 240 นะครับ รอๆ ครับ อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะครับ ทางพาดชุมพลบุรีเฮานะครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยโรโบคอปนะครับ รอๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณทีมงานนะครับ เสี่ยเด็ดนะครับ ที่ให้เข้ามาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ รถมักไฟนี่น่าจะออกมาแต่บางนานะครับ เพราะว่ามีสติกเกอร์บางนาแทรกเตอร์ติดอยู่นะครับ ทุกคันที่เอามาแต่บางนาแทรกเตอร์นะครับ เสี่ยโจ้ หรือว่าน้องเอิญนะครับ มีสติกเกอร์บางนาแทรกเตอร์ติดมานะครับ สำหรับมื้อนี้อำลาพาจากกันส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่านะครับ กับทีมงานเสี่ยเด็ดนะครับ เสี่ยเด็ดดินด่วนนะครับ มื้อนี้ลงพื้นที่หรือว่าพิกัดทางบ้านท่าเยี่ยมนะครับ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ อยู่กับช่องยูทูบสมบัติ ดั้มซิ่ง เป็นผู้เว้าผู้จาคือเก่าพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ผู้สู่คน ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ก็ถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะ ลากันส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอให้โชคดีอยู่สบายกันสู่ผู้สู่คน ธุรกิจร่ำรวยเงินทอง ลากันส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม